สองอย่างนะคะที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขได้อย่างง่ายๆสบายๆเลยก็คือหนึ่งนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะ ทำธุรกิจอะไรอยู่ก็แล้วแต่หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันนะคะ คิดง่ายๆ คิดแค่เล็กๆน้อยๆไม่ต้องคิดเยอะนะจ๊ะทุกคนทุกคนก็จะมีความสุขง่ายๆ อย่ารอนะคะ อย่ารอให้มีเงิน หรือรวยแล้วถึงมีความสุขนะคะ เพราะว่าคำว่าเงินคำว่ารวยนะคะ ไม่รู้ว่าปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะตอบคุณได้ว่าคุณมีความสุข นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ เมื่อคุณอยากมีความสุขในการใช้ชีวิตแบบที่หนึ่งคือมีความสุขเลยไม่ต้องรอให้รวยนะจ๊ะ อย่างที่สองคือเราไม่ชอบให้ใคร มาทำกับเราแบบไหนนะคะ เราก็ อย่าไปทำกับใครคนนั้นเหมือนที่เราไม่ชอบนะคะ เราไม่ชอบแบบไหนเราก็อย่าไปทำแบบนั้นกับใครเขานะคะ แค่นี้สองอย่างง่ายๆชีวิตก็มีความสุขได้แล้วจ้า